ดับแน่ๆวิธีดูเลขที่จะดับแน่ๆเข้ามาดูตรงนี้ได้เลยนะครับ พิมพ์คำว่าสูตรหวย .com แล้วก็เข้ามาหน้านี้เข้ามาดูตรงนี้ได้เลยนะครับ มาดูว่างวดที่แล้วนะ31 03ดับหลักร้อยนะครับดับก็คือไม่มา03มันออก4แสดงว่า03ดับแน่ๆนะครับ หลัก10 5ต้องไม่มี5นะไม่มี5 3กับ7นี่ก็คือดับแน่ๆแล้ว หลักหน่วยก็คือ1 2 1 2ไม่มีนะครับ เพราะว่ามันออก3ก็คืออันนี้คือดับแน่ๆดับชัวร์ๆเลยนะครับเนี่ย ถ้าใครมีเลข สมมุติเลขชุดอยู่ก็เอา อันนี้ไปตัดออกได้เลยนะครับไม่มีก็ตัดให้ถูกด้วยนะครับ ว่าหลักร้อยหรือหลักสิบหลักหน่วย เอาหลักร้อยไปตัดหลักสิบ หรือเอาไปตัดทุกหลักไม่ได้นะครับ กลายเป็นผิดนะครับ โอเคนะครับก็ สั้นๆง่ายๆแค่นี้ครับเข้ามาดูเว็บนี้ได้เลยดูฟรีนะครับมีอย่างอื่นด้วย เดี๋ยวมารีวิวทีหลังนะครับ